ถ้าเด็กๆรู้จักของ ห้า อย่างนี้ พี่ให้ไปเลย ห้าร้อย บาท อย่างแรกค่ะ
ราวตากผ้า
มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่นะเพราะว่ามันเป็นแบบกระดาน
ผิดค่ะ อย่างแรก
ราวตากผ้า
ราวตากผ้าไม่ใช่
ราวตากผ้า
ราวตากผ้า
ผิดแน่เลย
ถูกครับ ถูก ถูก ผิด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 อ่า
ราวตากผ้า
ไม่มันคือที่ใส่หนังสือพิมพ์อะ
ถูก อย่างที่สอง
ลำโพง
ผิดครับผม
ที่แขวนหนังสือพิมพ์
ดูคลิปมาปะเนี่ย
บ้านหนูมี
มีที่บ้านเลย
ตากับยายหนูชอบอ่านเจอประจำแล้วของเล่นรถหรือเปล่านะ
อ่า อย่างที่สองครับ
ไม่พี่ใบได้ไหมพี่ใบได้ไหม
พี่ใบได้ไหม
ใบว่ามันเหมือนรถแต่มันไม่ใช่รถ
ใช่แหละมันเหมือนรถ
แต่มันไม่ใช่รถ
เกี่ยวกับความบันเทิงอะ
ไอ้ลำโพงเหรอ
ไม่ใช่
เครื่องเล่นเครื่องเล่นเพลง
ไม่ใช่
ที่วางหนังสือพิมพ์ที่โรงเรียนเก่าหนู
นี่ อ๋อ ที่โรงเรียนมี โอเค
ที่ดูดฝุ่นปะคะแบตเตอรี่สำรอง
ไม้แขวนเสื้อ
ผิดค่ะ อย่างแรก
ที่ใส่หนังสือพิมพ์
ถูก ไม่น่าให้ช่วยกันเล่นเลยว่ะ
เฮ้ย ใช่ป่าวะเครื่องกรอเทป
สุดยอด อย่างที่สาม
กระต่ายกระต่ายขูดมะพร้าว
เออเหมือนมีแววเสียตังค์ว่ะ อย่างที่สี่
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย ปาล์มไพลอตมันเอาไว้ทำอะไรวะ
โทรศัพท์ยุคแต่ก่อนใช่ไหม
ยอมยังอ่ะ
ยัง
ไม่ยอมด้วยโอ้โห
คิดก่อนคิดก่อน
เราก็ไม่ได้มีจับเวลาด้วยเนาะ
อ่ะเอาง่ายคือมันคือคอมพิวเตอร์
อ่า
คอมพิวเตอร์สมัยก่อน
คอมพิวเตอร์มือถือให้ไหม
ให้เลยให้เลย
เอาภาพต่อไปครับยาคุมกำเนิด
ไม่ใช่บัตรอินเทอร์เน็ต
แม่สิบสอง
อ่านโบเนี่ยถูกอ่าอ่าโอเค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 ถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้โอเคครับ
จริงไหมเนี่ยพี่
เอาจริงดิ
เฮ้ยมันจะเดียวนะ
ฮะ
มันจะเดียวนะ
ไม่ให้ละโอเคครับขอบคุณมากครับผมช่องกูเจ๊งแล้วเนี่ยห้าร้อยเนี่ย
อ่ะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องมีนาคมด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ